อืม
การที่จะมาซ้อมเนี่ยมันมีที่ซ้อมฟรีก็มี
อืม
ลองหาดูครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
คือทุกอย่างมีการลงทุน
อ่า
มันมีค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องลงทุนให้กับตัวเองลงทุนให้กับร่างกายเราคือฝึกซ้อมลงทุนให้กับวิชาหรือความการไปต่อได้เนี่ยก็คือเข้าไปลงทุนจนต่อครับ
ถ้าพูดถึงการลงทุนพี่
เออ
การลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนกับร่างกายพี่
อืม
ถูกไหม
ใช่
พี่ไปซื้อ
พี่กำลังว่าผมมีพุงอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าไม่เท่ากับพี่ดูแลตัวเอง
เออ เออ
ถูกไหมให้หน้ามันใสดีกว่าปะ
ครับ ซื้อของดีๆกินก็คือลงทุนให้ตัวเองโอเคไม่ต่างกันอ๋อ
ถูกต้อง มันก็ต้อง ทุกอย่างที่พี่ตื่นมาพี่ต้องแปรงฟันละ
ครับ
ใช้มีค่าใช้จ่ายละ
อ
เราก็ไปืเสียอีกหน่อยเดียว
ม โอเค
ก็ไปอ้าวเราค่าสถานที่อ่ะถ้าเป็นแบบของราชการหรือว่าสนามกีฬาต่างๆมันบางทีเขาก็ให้ซ้อมฟรีหรือไม่ก็
อือฮึ ครับ อืม
ค่าปีละเท่าไหร่20 บาท100 ก็ช่างเถอะปีหนึ่ง
ครับ อ๋อครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยตามสนามกีฬาอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้แพงครับ
ครับ
แล้วก็นั่นแหละถึงแล้วแบบฝากถึงว่าเฮ้ยซ้อมก็ระมัดระวังกันด้วยอย่าห้าวมากเพราะว่า
วันนี้ถ้าผมไม่เป็นอะไรเลยผมจะไปที่ไหนว่าผมแม่งเฮียพี่ผมอยากจะเป็นสตันท์ผมอยากจะทำอะไรแบบนี้ไป
Google เลยพี่
Google
มีหมดเลยที่ไหนเขาสอนที่ชมมีกลุ่มไหนเขาซ้อม stunt ซ้อม parkour กระโดดแต่เขาจะมีกลุ่ม
parkour คืออะไร
ไอ้ที่มัน free running ที่ว่าไปกระโดดข้ามกำแพงไอ้ที่ว่าปีนป่ายเก่งๆนะมันมาจากฝรั่งเศสชื่อ
อืม
parkour
เมื่อกี้เราพูดถึงอุปกรณ์ที่มี safety
ครับ
ขยายความตรงนี้หน่อยครับ เมื่อกี้เราเล่นแบบ safe ก็ต้องซ้อมแต่ถ้ามีพวก
อืม อืม
safety เข้ามาเกี่ยวข้องมีสลิงมี
ยิ่งดีครับหมายถึงว่าไม่ safety หรือว่า save ตัว save เข่า
save หัวเข่า
save ศอกไว้เนี่ยเข่าศอกติดไว้เถอะ
save สนองเออ เออ
มันอึดอัดหน่อยแต่มันไม่ ทำให้เราไม่เจ็บมาก อย่างเช่นเราพลาดเนี่ยหัวเข่ามันลงกระแทกพื้นเนี่ยพื้นปูนมันแข็ง
ทีเดียวจบเลยเหมือนกัน
ใช่พี่
จบเลย
เหมือนเราโดนเจาะยางมันไม่คิดว่ามันจะเจ็บอ่ะ
เออ
จึ๊กเดียวเท่านั้นแหละนักมวยยังร่วงอ่ะพี่
เออ ง่ายๆด้วยแล้วหลังจากนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคือหมายถึงว่าแม่งต้องจ่ายเองจ่ายหนักกว่าเดิมเออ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 
ถูก จะจ่ายหนักกว่าเดิมอีก ก็ซื้อไอเนี้ยคู่200
ครับครับครับ
ยอมลงทุนเถอะ
ครับ
ครับก็ประมาณนี้
แล้วการเล่นท่าพี่จะท่าเนี่ยมันเกิดจากเรียกอย่าพลิกแพงหรือพลิกแพงหรือว่ายังไงหรือว่าอะไรแบบไหนเรื่องท่าทาง
โอ้ยมันก็ ถึงบอกพี่ที่เมื่อกี้อ่ะย้อนกลับไปที่พี่ถามว่าทำไมต้องเรียนทุกอย่างใช่ไหม
อืม เออเออเออ
ท่าที่เราล้มอ่ะแล้วพี่เจ็บอ่ะ
เออ
ที่พวกผมล้มกันฝึกกันอ่ะมันมาจากพื้นฐานจากยิมนาสติกไง
เออ
ผมก็เลยต้องเรียนยิมก่อนขั้นพื้นฐานม้วนหน้าม้วนหลังพอม้วนหน้าได้เนี่ยเราก็จะเพิ่มเป็นพุ่งม้วนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม อืม คือทำจริงมันจะเกิดการทำจริงแล้วมั่นใจด้วยแล้วมันก็รู้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
คือมันไม่ใช่อยู่ๆจะต่อยก็ต่อยล้มก็ล้มเนาะ
ที่โดนชกเป็นคิวที่ต้องตีลังกาแล้วหลังลงเนี่ย
อืม
คนปกติทำได้ไหมก็อาจจะทำได้อะแต่ว่า save ได้ไหมอ่ะ
เออ เออเออ เออ
คุณกล้าทำกับปูนไหมล่ะ
พี่ป๊อตอันหนึ่งนะ
อืม
ชีวิตจริงเราต่อยมันไม่เหมือนกับในบูป่ะ เราต่อยมั่ว
ไม่เหมือนพี่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนใช่ครับ ไอ้นี่เราทำเพื่อการแสดงพี่เราซ้อมเพื่อการแสดงเราไม่ได้จะมีปัญหาคนข้างนอกดิ
เออฮะสองแล้ว
เพื่อสุขภาพด้วย
พี่เคยง่ายๆผู้หญิงตีกันพี่เขาจะจิกผม
อ่า
ผู้ชายตีกันเขาจะกอด
ว่ายน้ำใส่เลย
เออ แต่ในการแสดงอ่ะ คือโอเคล่ะถ้าบอกว่ามันเป็นการแสดงมันไม่จริงอ่ะแล้วจริงๆแล้วเวลาพี่มีเรื่อง
อืม อ่า
พี่ต่อยแบบไหน
ไม่ผมก็หนีก่อนดิพี่มันจะมีทำไมอ่ะ
เอา เอาเหรอ
ไม่มีโอ้ยไม่มีไม่มีมีเรื่องไม่ดีครับไม่ดีเรามีเรื่องแล้วเราได้เงินในหนังดีกว่าถือว่า
อ๋อ
เราไปโดนเตะโดนต่อยหรือว่าเราไปเล่นแอคชั่นทำท่าสวยๆเท่ๆ
อืม
ทำในกล้องดีกว่า
ไม่ใช่มีในชีวิตจริงเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าชีวิตจริงเราเป็นเนาะเอ้ยไม่ใช่
อืม
ในการแสดงอ่ะเราเป็นจริงต้องบอกว่าเราเป็นจริงนะเราเป็นทั้งact
อืมอืม อ่าครับ
กับ react เราต้องทั้งต่อยและสามารถรับได้
ครับ ครับ
สมมุติว่ามันต้องมีช่วยใครสักคนหนึ่งแล้วมันเป็นจริงๆขึ้นมา
อ่า ผมว่ามันก็ได้เปรียบกว่าคนปกติอะ
เออเออ
ถูกไหม เพราะจริงๆที่เราเรียนมันก็คือเรื่องจริงเลยแต่คือเราไม่ได้ใช้ในทาง
เออฮะ
เป็นจะไปทำร้ายคนอื่นเขาอ่ะเออเราอาจจะป้องกันตัวได้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ คือไม่ใช่ว่าพอเป็นแล้วก็จะมีอารมณ์รุนแรงเร่าร้อนไม่ใช่เลย
เออไปกลาง อย่างนี้เขาไปต่อยกับเราดิ เขามีเม็ดเม็ดเลย แม่กระจายด้วย หลายเม็ดด้วย
เออเออเออ
กล้องเกิ้งเพียบเลยเดี๋ยวนี้พี่ใช่ไหมกล้องหน้าลงหน้ารถเต็มเลย
เออเออ เออกลับบ้านดีกว่า
อืม
เออถูกนะ
ไปตะโกนในรถ
เออ
ในรถดีกว่า
เออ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 ก็แสดงว่าไอการได้อย่างนี้มันได้เรื่องจิตใจด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหม มันทำให้อารมณ์เย็น
มันต้องตั้งแต่ความอดทนและความพยายามนะมันอยากทำไม่อยากเก่งไหมอยากเก่งก็ต้องซ้อม
เออ เออเออฮะ
ไม่ซ้อมก็ไม่เป็นหรอกท่าเนี้ย
เออฮะคิดอ่ะเออ
แล้วคนเราจะไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนเฮ้ยชอบอยากตีลังกาว่ะแต่เขาจะตีอยู่อย่างนี้นะจนเขาเก่ง
อืม
บางคนไม่ชอบตีลังกาแต่ว่าเออชอบตกที่สูงว่ะแม่งก็จะหาแนวกระแทกตูนอัดนู่นลงอัดนี่ลงอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากผมมองว่ามันได้การออกกำลังกายแต่เต็มรูปแบบ
ครับ
มันได้ทุกท่าได้ทุกทางแล้วมันก็พูดถึงก็เป็นศิลปะ
เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเขาเรียกว่าศิลปะผมว่า
เออ
อ่า เป็นศิลปะการแสดงต่อสู้ดีกว่าพี่
อืม
เราไม่ได้แบบมวยเวทีอย่างนี้เราไปเจออย่างนั้นสู้ไม่ได้หรอกครับ
อืม เออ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 พี่
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้พี่ คนเรามันซ้อมคนละแบบกันครับอันนั้นเขาซ้อมความอึด
อื ม
ซ้อมโอ้ยเขามีหลายอย่าง
อืม
ความอึดความแข็งแรง
อืม
ความเร็ว
อืม
กล้ามเนื้อหัวใจ
เออ
พวกเนี้ย
อธิบายขยี้หน่อยว่า อย่าก้าวข้ามโซนของหัวใจเนี่ยอธิบายหน่อยพี่
อืมคนเราไม่ได้มีขีดจำกัดนะพี่
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่ามันหายใจไม่ทันแล้วเริ่มหน้ามืดอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหะคือมันจุดสุดแล้วนะของร่างกายอย่าไปฝืนเพราะว่าอย่างผมส่วนตัวน่าจะเป็นความดันสูงนิดนึง
อืม อืมอืม
พอมีอะไรมันจะขึ้นหัวมันจะตึบตึบตรงเนี้ยเหมือนตาจะระเบิดอ่ะผมก็เลยเฮ้ยเออเรารู้แล้วเราจะเบาๆละ
เออเออ เออเออ อืม
บางทีฝืนเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ย
อืม
เออออกแรงเยอะเกินไปเงี้ยเลือดมันขึ้นหน้าเงี้ยเราก็เอออย่าไปฝืนเยอะบางทีมันอันตรายมัน
เออ เออ อืม
ไม่คุ้ม
อืมเออเออเออ
ค่อยๆฝึกบนหลังก็ได้
คือพอมันรู้สึกได้มันคอรสอนั่นเองพี่
อืม แปลว่าอะไรวะพี่
ก็คือความรู้สึกไง
อ๋อคอรสอเออ
มันรู้สึกได้ว่าภายในของเราเนี่ย
มัน
มันเป็นความรู้สึกที่มันเลยขีดจำกัดของในร่างกาย
อืม ใช่
ก็อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่า
เออ
ไปฝืนมันนะครับ
ครับ ตอนนี้พี่ทำอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอครับ
เออ
ตอนนี้ที่มีงานก็คือเป็นงาน เนี่ยของพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นละคร
อืม
ส่วนมากก็จะเล่นมีบทเล่น
อืม
อย่างคิวบูหรือ มีบทด้วยก็จะเล่นด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบมาให้เป็นแบบ คิว stunt จ๋าๆเนี่ยก็ให้น้องๆเล่นเอาเพราะเราโอ้ยอายุ
อ๋อ
ที่ ปีหน้าก็40แล้วพี่ดูเหมือนไม่แก่นะหน้าผมเด็กนะ
เออ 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 เออ
โอ้ย10 กว่าปีแล้วอ่ะ
โอเคสุดท้ายผม สุดท้ายของไอ้วิชาชีพหรือว่า ถ้าไม่ใช่วิชาชีพมันก็ได้สุขภาพอะพี่ ถ้าเป็นภาพรวมเนี่ยครับจะสรุปออกมาสุดท้ายสำหรับ
ครับ
ใครก็ได้ที่ชอบทำอะไรแบบเนี้ยพี่เล่าให้ฟังสุดท้ายนะครับ
อืม สุดท้ายแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ย มันต้องใจรักว่ะพี่ รักในการงานรักในสิ่งที่เราทำอยู่
มัน มันเจ็บตัว
เหมือนที่พี่เคยพูดกับผมอะ
เออ
เราจะลงโซเชียลหรือสักอย่างถ้าพี่ไม่ลงความเป็นตัวเอง
เออ อืม
เดี๋ยวสักพักมันก็จะไม่เหมือนเดิม
อืม
เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เรารัก
อืม
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ตอนนี้เราทำสิ่งที่เรารักอยู่
ครับ
มันก็ เขาเรียกอะไรมันไม่เบื่อ
อืม เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งถ้าหมดรักแล้วจะเป็นยังไงต่อ
ไอ้หมดรักไม่หมดแต่ร่างกายมันจะไม่ไหวหรือเปล่านั่นแหละพี่ คนเราอะมันใช้มาตั้งแต่เด็กไง
เออ
อืม
เออ
ประมาณนั้นแหละครับ
เคยเผื่อไหมล่ะอ่ะถ้าวันหนึ่งถ้าสมมุติถ้า
คิดอยู่พี่ก็เลยคือต้องหาอะไรเสริมเนี่ยมีอะไรแนะนำบอกได้นะครับผม
เออ เออ
เป็นกงเป็นกาดไม่เอาแล้วกลัวตายมานะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออก็
แต่เคยคิดว่าจะเป็นครูสอนเทควันโด
เฮ้ยเออดีผมว่าดีนะ
เพราะเมื่อก่อนผมสอนตั้งแต่อายุ14 15แล้วว่า
เออ
ผมได้สายดำเอ้ยก่อนได้สายดำก็สอนแล้ว
เออผมก็ว่าดีสอนเบื้องต้นน่ะ
ใช่ ในเบื้องต้นพาเด็กไปแข่งได้แชมป์เพียบเลยใช่
ยะ
โอ้เห็นหน้าอย่างนี้พี่
เออ
พาเด็กไปได้แชมป์มาเยอะอยู่ก่อนเราสอนที่โรงเรียนแสงอรุณน่ะตรงเซนหลุยซอย3ข้างๆอาสัม
เออ
บางรักอ่ะ
งั้นก็ต้องทำ TikTok กับงั้นน่ะ
เออ
จริง
มาถึงว่าไงพี่
ทำเนี่ยแหละพื้นฐานเบื้องต้นเทควันโด
อ่า
พอทำสักพักหนึ่งจนเจอเขาเรียกว่าถ้าเราไม่ทำตัวเราให้เป็นที่รู้จักหรือขึ้นไปในอากาศ
อ่า
ไอคนที่เขาอยาก
อือฮึ
วอนเขาต้องการเหมือนวันที่พี่เริ่มต้นน่ะ
ครับ
พี่โชคดีที่โดยอยู่ในบรรยากาศแต่บางคนเขาไม่เคยซึมซับในบรรยากาศก็ต้องไปดูหนังทำเองเล่นนู่นเล่นนี่แต่ในเท่าวันนี้ถ้าดูนะผมว่ายังมีน้อยที่อยู่บนโลกออนไลน์
อ่า อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่าครับ
พอทำได้จำนวนมากๆเข้า พี่ก็จะจัดการหรือจัดสรรมันเองว่ามันจะไปยังไงต่อผมว่านะเออก็น่าสนใจนะพี่
แต่ถ้าเป็นแนว TikTok ผมก็ว่า
เออ
ผมจะไม่สอนแนวปฏิบัติ
เออ
ผมจะสอนแนวเขาเรียกเทคนิคพี่
อืม
เทคนิคการแข่งขันหรือว่าการใช้ในชีวิตประจำวัน
เออเออ อ่าฮะ
เพราะว่าอย่างผมสายแข่งขันผมจะจำพวก pattern อะไรอย่างงี้ไม่ค่อยได้หรอกเขาจะมีการสอนเนี่ย pattern การรำอะ
อ๋อ อ๋อ
ลืมหมดแล้ว แต่ tactic เราก็ยังพอมีอยู่
อืม โอเค
อ่า
อืม ก็
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอสสำหรับวันนี้
ได้ครับ
คิดว่า พี่ก็ น่ารักอ่ะผมก็บอกได้เลยพี่น่ารักแล้วก็
โหพี่ก็น่ารัก
อยากให้ทุกคนเห็นความน่ารักของพี่ก็คือให้พี่คุยเรื่องพี่เนี่ยแหละครับทุกคน
ครับ
แล้วก็ติดตามผลงานล่าสุดอะไรนะพี่แม่โขงนี่เนาะ
แม่โขงครับเดี๋ยวเพิ่งเริ่มถ่ายเดี๋ยวน่าจะเป็นปลายปีนี้เนาะ
เออ เออ
ประมาณนี้ครับเป็นคงฤทธิ์
แล้วเจอกันครับ องค์คงฤทธิ์กับไอ้นี่ไอ้พันธุ์นะครับ
พี่พันธุ์
ลูกน้องพี่คงฤทธิ์นะครับ
ครับ
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ